ซึ่ง ใยไหม เผยเรื่องนี้ที่งานเก็บภาพบรรยากาศ First Preview ละคร Across the Sky ลัดฟ้าล่าฝัน ณ SF World Cinema Central World ว่าตอนนี้อายุ สิบแปด ปีแล้วค่ะ ได้เป็นเฟรชชี่แล้ว ตอนนี้อายุ สิบแปด ปีแล้วค่ะ ยิ้ม ล่าสุดตอนนี้เรียนอยู่ปีหนึ่งที่มศว.คณะอุตสาหกรรมเอกการแสดงค่ะ จริงๆ ค่อนข้างตื่นเต้นค่ะ เพราะได้เจอเพื่อนๆใหม่ๆและสังคมใหม่ๆ ตั้งใจเรียนตรงสายเลยใช่ไหม จริงๆ ถ้าตรงสายของหนูตั้งแต่เด็กก็คงจะเป็นนวัตค่ะ แต่หนูเคยเล่นละครเวทีตั้งแต่เด็กก็รู้สึกว่าเราชอบแนวนี้ก็เลยอยากลองศึกษาเพิ่มเติมก็เลยเลือกเข้าศิลปกรรม เพราะว่าศิลปกรรมกับนวัตจะคนละแบบ ชีวิตตอนเป็นนักแสดงเด็กกับชีวิตการเป็นนักแสดงวัยรุ่นแตกต่างกันไหม แตกต่างนะคะ เพราะตอนเด็กๆการตัดสินใจในหลายๆเรื่องจะไม่ค่อยซับซ้อนเท่าตอนโตเท่าไหร่ แต่พอโตมาและได้รับบทใหม่ๆที่โตขึ้น มันก็มีอะไรหลายๆอย่างที่ซับซ้อนคดเคี้ยวมากขึ้น คนก็ทักตลอด ใช่ค่ะ ทุกคนก็จะบอกว่าน้องใยไหมโตแล้วเหรอ ยิ้ม จริงๆมันก็ผ่านมาสิบห้าปีแล้ว หัวเราะ คนเข้ามาถามเยอะไหมกับบทบาทใหม่ๆที่เราได้รับ มีค่ะ แต่ส่วนใหญ่เข้ามาคอมเมนต์ใน ไอ จี หรือ เฟซบุ๊ก เยอะว่าอายุ สิบแปด แล้วเหรอโตเร็วจัง ดีใจไหมที่หน้าเรายังบล็อกเดิม ไม่เปลี่ยน หัวเราะ ดีใจค่ะ เพราะรู้สึกว่าใบหน้าเราก็เป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่งที่ทำให้ทุกคนจำได้ พออายุ สิบแปด แล้วอยากทำอะไรที่มันแตกต่างจากตอนเป็นเด็กไหม ก็ต้องเรียกว่าแสดงได้ทุกบทแหละค่ะแต่ในอนาคตก็คงจะมี character บางอย่างที่ challenge ตัวเรามากขึ้น อยากให้คนมองภาพเราเปลี่ยนไปจากตอนเด็กไหม อยากนะคะ เพราะคนส่วนใหญ่จะติดภาพที่ไหมตอนสามขวบ แต่อยากจะบอกว่าโตแล้วนะ หัวเราะ ก็อยากให้ทุกคนจำเราในบทบาทใหม่ๆบ้าง งานที่เข้ามาเป็นยังไงบ้างโตขึ้นไหม หรือยังมีแนวเด็กๆอยู่ เหมือนตอนนี้เรายังเป็นวัยรุ่นบทต่างๆที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็เป็น สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ก็เลยอาจจะยังไม่ได้ดูโตมากขนาดนั้น แต่จริงๆหนูอยากลองเล่นบทโรคจิตฆาตกรอยากเล่นแนวนั้นเลย เพราะน่าจะทำให้ทุกคนพอจะสลับภาพจำไปได้บ้าง หัวเราะเพราะที่ผ่านมาจะมีบทดราม่าที่คนจะจำได้เยอะๆ คนจะจำว่าน้องใยไหมเป็นนักแสดงที่ร้องไห้ได้เก่งๆ ก็เลยรู้สึกว่ามี skill อื่นๆที่เราทำได้ดีเช่นกัน ก็อยากให้ทุกคนได้เห็นค่ะ แสดงว่าภาพจำก็มีผลกับงานมีค่ะ เพราะส่วนใหญ่เวลาเล่นละครก็จะได้บทดรามาเยอะมากๆ ก็เลยอยากจะได้ลองเล่นบทอื่นๆด้วย ได้เอาสิ่งที่เรียนมาใช้ไหม จริงๆที่เรียนที่มหาวิทยาลัยก็คือเพิ่งเปิดเทอมค่ะ ก็เลยยังไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรมาก แต่หวังว่าในอนาคตถ้าได้เรียนในชั้นปีที่มากขึ้นเรื่อยๆ ก็คงได้เอา skill อะไรบางอย่างมาใช้จริงบ้าง กลัวการทำงานจะกระทบกับผลการเรียนไหม จริงๆไม่กลัวนะคะ เพราะที่ผ่านมาเราก็สามารถจัดการเวลาระหว่างเรียนกับทำงานได้ และหวังว่าอนาคตก็คงจะไม่มีอะไรที่ทำให้สองอย่างนี้กระทบกันค่ะ แต่สุดท้ายแล้วไหมก็จะเลือกเรื่องเรียนก่อนอันดับแรกค่ะ ผลงานตอนนี้ที่เพิ่งถ่ายจบไปก็ Across the Sky และอีกเรื่องหนึ่งก็คือ Shadow เงาล่าตาย ก็เลยยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรมากเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอีเวนต์หรือเป็นงานโปรโมทมากกว่าค่ะ กลัวในอนาคตไหมว่าเราเลี่ยงไม่ได้ที่อาจจะต้องจบช้ากว่าเพื่อน จริงๆที่บ้านไหมไม่ซีเรียสเรื่องการเรียน คือไม่ได้ซีเรียสว่าถ้าวันหนึ่งเรางานเยอะขึ้นมา จะต้องจบพร้อมเพื่อนเพราะที่บ้านไหมไม่ได้ strict ขนาดนั้น เขาเข้าใจในการทำงานของเรา แต่ความตั้งใจของไหมก็คือให้จบพร้อมเพื่อน และจริงๆหนูเป็นคนค่อนข้างซีเรียสเรื่องผลการเรียน ถึงแม้ว่าคุณพ่อคุณแม่จะไม่ได้ซีเรียสขนาดนั้นแต่เราก็อยากจะให้มันดีทั้งคู่ ทั้งเรื่องเรียนและเรื่องการทำงาน ถ้ารับงานก็จะเลือกไม่ให้กระทบกับเวลาเรียนใช่ไหม ใช่ค่ะ ส่วนใหญ่ก็จะคอยดูไม่ให้มันตรงกันค่ะ